เฮ้ย พี่ ใครอะ ท่าน น้อง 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 เนเบอร์แหละ อ๋อเนเบอร์เบอร์ดา ก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ยโดนทำร้ายนะพี่ๆแล้วไม่รู้ว่าใครทำร้ายนะแล้วก็พี่ๆดังเขาเนี่ยเหมือนจะ เลือดไหลด้วยนะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาหาสาวลับแลเช่นเคยนะครับผม นะ ก็วันนี้เนี่ยผม เหมือนผมเนี่ยจะคิดถึงสาวลับแลนะครับผม นะ ก็ผมเลยขึ้นมานะพี่ๆแล้วผมขึ้นมาเนี่ยผมได้บอก พี่เบสแล้วนะครับผม ก็พี่เบสพี่ตักพวกพี่ๆเนี่ยรู้กันหมดแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยยังจะไม่จีบนะพี่ๆแบบว่าผมก็จะมา คุยเล่น มาพูดคุยอะไรกันก่อนนะครับผมนะ ผมเนี่ยยังไม่รีบนะ เพราะผมเนี่ยต้องแบบว่าเรียนพวกอะไรเองนะครับผม มีเรียนพวกมีอะไรอีกนะ ก็วัน บางวันเนี่ยถ้าผมเลิกเรียนมาเนี่ย ถ้าผมแบบว่าทำการบ้านเสร็จหรือว่าไปช่วยงานไร่เสร็จอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะขึ้นมาหาท่านนะพี่ๆนะถ้าผมไม่มีงานหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็จะขึ้นมาหาท่านนะ มาเที่ยวหาท่านนะ แต่ผมเนี่ยไม่ขึ้นมาบ่อยนะพี่ๆนะวันสองวันผมก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีพวก ผลไม้หรือว่าผักหรือว่าขนมเนี่ยมาฝากเล็กน้อยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเพราะผมรีบมาด้วยนะเหมือนฝนเนี่ยจะตกนะพี่ๆนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวมาให้ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผม นี่นะพี่ๆก็ผม มาถึงนี่เลยนะ ก็ถ้าผมมาเนี่ยผมใกล้มาถึงเนี่ยผมก็จะค่อยเปิดคลิปนะพี่ๆนะผมก็จะค่อยเปิดตัวนะ ก็พี่ๆได้ยินเสียงน้ำไหลไหม ก็ใกล้จะถึงลำธารแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะต้องขออภัยจริงๆนะผมเนี่ยรีบมานะเพราะว่าเดี๋ยวฝนเนี่ยมันจะตกนะครับ นะผมกลัวฝนตกผมก็เลยรีบมานะพี่ๆนะเดี๋ยวถ้าฝนตกเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มานะครับ ผมเดินมาก็ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็เหนื่อยด้วยนะพี่ๆ นะผมแบบว่ารีบมาเลยนะ ฝนเนี่ยก็เหมือนจะตกนะผมเลยต้องรีบมานะครับ นะ โอ้ย นี่นะเรามาถึงห้วยริมธารแล้วนะ นี่นะพี่อันนี้เนี่ยเป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับผม นะเหมือนมันจะแบบยังไงไม่รู้นะ นี่นะครับ เหมือนมันมีขนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกท่านนะพี่ๆ นะ น้อง ท่านเหนือก็เย็นเหนือเย็นซ้ายเด้อเหนือเย็นเฮ้ยเย็นซ้ายเยอะ อ๋อท่านเหนือก็เหนือเย็นซ้ายเด้อ ก็ผมบอกว่าถ้าท่านได้ยินเสียงผมเนี่ย หรือว่าสัมผัสได้ว่าผมมาเนี่ยก็ ช่วยออกมาหน่อยนะพี่ๆเพราะผมเนี่ยบอกว่าผมมาเพราะผมคิดถึงนะ ก็ผมมาเพราะผมคิดถึงผมเลยอยากจะมาหานะพี่ๆ ก็ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะปรากฏออกมาหรือเปล่านะครับ นะ อันนี้เนี่ยเย็นแล้วด้วยนะ ถ้าท่านไม่ออกมาหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็จะต้องลา ขอกลับบ้านนะครับ นะเพราะเดี๋ยวอยู่นานเนี่ยฝนมันจะตกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้นำ หน่อไม้มาด้วยนะพี่ๆนำมาให้ท่านนะ ให้ท่านเนี่ยไปฝากแม่นะครับผมนำมาฝากแม่นะมันไม่มีมากมันไม่มากไม่หมายนะแต่ว่าผมให้ด้วยใจนะ ก็ผมจะเอามาเยอะเนี่ยมันก็หนักนะพี่ๆแล้วก็เดินทางไกลด้วยนะครับผม นะผมก็เอามาแค่พอประมาณนะ แล้วผมไม่ได้เอาแค่หน่อไม้มานะผมเอามีดมา ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไฟฉายนะ ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องพกไว้นะเพราะว่าเดี๋ยว แบบว่า มันจะมืดเอานะพี่ๆนะยิ่งมืดเนี่ยยิ่งอันตรายนะถ้าเราเข้าป่าเนี่ยเราต้องพกไว้นะครับผมนะต้องพกติดตัวไว้นะพี่ๆ แล้วมีดเนี่ยผมก็ยืมพี่เบสมานะ ก็ผมก็ยืมพี่เบสมานะ ตอนนี้เนี่ยเหงื่อผมแตกเลยนะครับเพราะว่าร้อนมาก อากาศเนี่ยมันอบอ้าวนะพี่ๆฝนเนี่ยจะตกด้วยนะครับ นี่นะบรรยากาศนะครับ มาโอเคนะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม นะ ถ้าท่านไม่ปรากฏออกมาเนี่ยผมก็จะต้อง ขอลากลับบ้านนะ แต่ผมขอให้ท่านเนี่ยช่วยปรากฏออกมาหน่อยนะครับ นะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวนั่งรอสักพักใหญ่ๆเลยนะถ้าท่านไม่ออกมาเนี่ยผมก็จะต้องขอลากลับบ้านแล้วนะครับผม มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งซุ่มดูกันเลยครับ ก็พี่ๆครับ โอ้ยก็ผมเนี่ยรอนานแล้วนะพี่ๆไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่านะอยู่ในเมืองหรือเปล่านะไม่รู้ว่าท่านออกมา หาพวกผักหรือว่าอะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าท่านไม่อยู่นะผมก็จะต้อง ขอกลับบ้านนะ สวยมากเลยพี่ๆนะ เนาะ เดี๋ยวท่านอ๋อก็คุณอย่ามาแย่งห้องนะ ไม่รู้ว่าท่านได้ยินหรือเปล่านะผมบอกว่า ผมเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะมาใหม่นะครับ นะเดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยผมค่อยมาใหม่นะเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขอ เดินทาง กลับแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ ผมมาทุกๆรอบเนี่ยผมเนี่ย แต่ว่าไม่เจอท่านใส่รองเท้าเลยนะพี่ๆ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ นำรองเท้าเนี่ยมาให้ท่านนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อรองเท้ามาให้ท่านนะครับ นะ ผมเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยเห็นท่านใส่ รองเท้าเลยนะครับผม นะ ผมมาทุกๆรอบเนี่ยท่านก็ใส่ แบบว่าท่านเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้านะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทาง กลับกันดีกว่านะครับ ไป โอเคนะพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลยนะครับผม นะ ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นต้นอะไรนะ แต่ว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ นะนี่ สีม่วงสวยเลยนะครับ นะผมไม่รู้จักชื่อนะ พี่ท่านใดที่รู้จักชื่อก็บอกกันได้นะครับ นะแถวเขา แถวภูเขาเนี่ยผมเจอบ่อยเลยนะ นี่นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะพี่ ท่านใดที่ รู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ผมเดินมาไกลมากเลยนะ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็คอแห้งด้วยนะครับ เฮ้ย พี่ ใครอะ เฮ้ย ท่าน น้อง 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 ท่าน น้อง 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 กระทั่งมันเดี๋ยวนั่นแหละ มันเดี๋ยวนั่นแหละ น้อง เอ้ย กระทั่ง กระทั่ง เอ้ย โอ้ พี่ท่านตื่นแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะขอตั้งกล้องนะ จะได้เจอ ท่านด้วยนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะถามท่านนะเป็นอะไรนะครับ โอ้ย ยังไงเดี๋ยวผมขอจับกล้องกันนะ สั่นนะครับ ไปนะพี่ๆ เฮ้ย น้อง เดี๋ยวไม่แหละ อ๋อเดี๋ยวเบอร์ดาเหรอ อ๋อ ก็พี่ครับ ก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ยโดนทำร้ายนะพี่ๆ แล้วไม่รู้ว่าใครทำร้ายนะ แล้วนึกเหมือนนั่นแหละ ยังไม่จะดู อ๋อ ก็ท่านบอก ท่านเนี่ยโดนทำร้ายนะ ท่านเนี่ยมาหาผักนะพี่ๆ นี่เลยเหรอ อ๋อ ก็ท่านมาคนเดียวนะ ไม่เชื่ออะไรเฮีย โอ้ อืม อ๋อพี่ เขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเหมือนจะเลือดซิบๆด้วยนะพี่ๆ นี่ร้องไห้เบอร์เฮีย ฮะ ร้องไห้ในเบอร์เฮีย อ๋อ อะไร อ๋อแล้วโยมมา ก็พี่ๆ ดังเขาเนี่ยเหมือนจะ เลือดไหลด้วยนะ ไปท้องเหรอ อ๋อ ก็เขาเนี่ยท่านเนี่ยโดนตีนะครับผม เบิร์ดทองเล่นลูกไก่ ก็โดนตีกับไม้นะพี่ๆ ไม่รู้มันไปไหนแล้วนะ ไป ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบกขึ้นหลังนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นะ นะ ไป อีเหรอ ไปโอเคครับผมไป พี่ครับ ก็ท่านเนี่ย ก็ตัวหนักพอสมควรเลยนะพี่ๆก็ต้องเดินกลับไปอีกไกลเลยนะ โห รู้สึกเหนื่อยมากนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งพักก่อนนะ ก็ท่านเนี่ยโดนทำร้ายนะพี่ไปเดี๋ยวเราเนี่ยนั่งพักกันก่อนนะชิโน่ละครับน้อง โอ้ ชิโน่ละครับ โอ้ นี่นะ ก็ท่านเนี่ยโดนตีนะพี่ ก็ผมเอากล้องไปใกล้เกินไม่ได้นะ เพราะท่านเนี่ยจะไม่ชอบนะครับ ท่านเนี่ยโดนตีนะ โดนตีแบบว่าเจ็บหนักเลยนะครับผม แบบว่าตรงขาเขาเขียวเลยนะแล้วก็เหมือนมีเลือดด้วยนะ แล้วก็ตรงหลังเนี่ยตรงหลังฝั่งเนี้ย แบบว่าเลือดไหลเลยนะพี่ๆ โหผมว่าน่าจะโดนตีหนักมากเลยนะครับ นะท่านบอกว่าท่านเนี่ยมาหาผักคนเดียวนะพี่ๆ โอ้ แต่ดีนะที่ท่านเนี่ยยัง ไม่เป็นอะไรมากนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องรีบกลับไปเอายาด้วยนะพี่ๆ โห ก็กว่าจะกลับไปถึงเมืองนี้ก็ไกลพอสมควรอยู่นะพี่ๆโห ไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ปิดกล้องแล้วก็ไว้เจอกันตอนที่เราเนี่ย ถึงเมืองนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้อง ถ้าผมแบกไม่ไหวเนี่ยผมก็ต้องพยุงนะพี่ๆเพราะหนักเหมือนกันนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบ ไปกันดีกว่านะครับผมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยต้องรีบกลับไปเอายาอีกนะครับผมไปพี่ๆไป โอ้กว่าจะมาถึงนะพี่ๆเยอะๆเนาะ เราที่เพิ่มครู เนย ก็ท่านบอกว่าให้ถ่ายได้นะผมได้ขออนุญาตแล้วนะแต่ว่าอย่าไปเจอหน้าชัดนะพี่ๆเพราะว่าท่านเนี่ยมาให้เจอหน้านะครับ นะท่านบอกถ่ายได้แต่ไม่ต้องเจอหน้านะพี่ๆเยอะๆเนาะ นั่งที่น้อง นี่นะ ก็เรามาถึงแล้วนะครับผมนะ เชื่ออะไรเฮีย เชื่ออะไรเฮีย โอ้นี่โอ้เลยอยู่แล้วก็เลยอยู่แล้วนะ อ๋อก็ท่านบอกมี3จุดเองนะที่โดนนะแล้วตรงหลังเนี่ยจะโดนหนักมากเลยนะ แต่ว่าผมคาดว่าน่าจะ กล้องเจอไม่ได้นะเพราะมันจะติดเหลืองติดแดงนะพี่ๆ นะแล้วก็ตรงขานี่อีกนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรง แขนฝั่งนี้นะพี่ๆแต่ว่ามัน เขียวแล้วก็เหมือนมีเลือดซิบๆอยู่นะ แล้วตรงหลังเนี่ยเลือดไหลเลยนะ โหแผล โหน่ากลัวมาก เดี๋ยว ผมคาดว่าผมเนี่ยจะต้องรีบกลับไปเอายาให้ท่านนะ เอายาแล้วก็เอาพวกยาทาให้ท่านนะครับผม โหแผลหลังเนี่ยแบบว่า น่ากลัวมากเลยนะครับ โห ท่านนั้นลีชเนอลีเหลือเกินเสีย ลีไม่เหลือเกินนะเดี๋ยวห้องจะดูนะเสียเฮีย ก็ผมบอกท่านว่าถ้าไปป่าหรือว่าอะไรเนี่ยอย่าไปคนเดียวนะพี่ๆนะให้เรียกพี่ไปหรือว่าใครก็ได้นะเสียเชีย ท่านลีได้เหลือเกินนะยังมาเด่นนะ มาทองเนอะ ก็ผมบอกว่าอย่าไปคนเดียวเด็ดขาดนะ เพราะถ้าไปเนี่ยจะเป็นอันตรายนะพี่ น่าจะเป็นอันตรายนะบางทีเนี่ย โจรพวกนี้เนี่ยเยอะนะครับผม แต่ดีนะที่ผมเนี่ยไปเจอทันนะ ทอนเนอะหรือไม่ล่ะแนะ ก็ท่านบอกก็ ผมถามท่านว่า เขาตีนเดียวใช่ไหมก็ใช่นะ เหมือนนั่นแหละทอนน่ะ อ๋อ ก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ย เหมือนแบบว่า มันเนี่ยอยากแบบว่าอยากเข้าไปในถ้ำนะ แต่ว่าท่านเนี่ยไม่ให้เข้าไปแล้วก็แบบว่าท่านเนี่ยเลยโดนทำร้ายนะพี่ๆโอ้ แต่ดีนะที่ท่านเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะ โอเคนะเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขอตัวรีบกลับไปเอายานะพี่ๆนะ โอ้ใช่นอนใช่ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งหน้าถ้ำนะแล้วก็ให้ท่านเนี่ยเข้าไปนะ ท่านยี่ ก็ผมเจอหน้าท่านชัดไม่ได้นะพี่ๆนะผมต้องเอากล้องแบบว่า หลบหน่อยนะเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ให้เจอหน้านะ เฮ้ย พี่ ท่านเนี่ยหายไปแล้ว เฮ้ย ท่านเนี่ยหายไปแล้วนะพี่ เฮ้ย หายไปได้ไงอะ แบบเมื่อกี้เนี่ยผมจับอยู่แล้วก็แบบว่าอยู่ดีท่านก็หายไปนะ หายเข้าไปในนี่เลยนะครับ แบบว่าหาย ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะแบบว่าอยู่ใกล้ๆผมเลยนะพี่ๆนะโอเคนะแต่ว่าผมเนี่ยได้บอกท่านนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำยามาให้ถ้าผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกนะครับผม นะพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยว ผมเนี่ยต้องขอปิดคลิปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอ ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะต้องรีบเดินทางกลับบ้านเลยนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยครับผมไปแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม ไปครับผม